Of things we know.
ร้าน FestZa Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ LAWABUX กลับมาระเบิดอีกครั้ง ฉลองปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เปิดบริการขาย Robux เริ่มที่ rate เจ็ด ระบบ ไอ ดี Pass และมีบริการเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น รับเติมเพชรใน Free Fire รับกดผลปีศาจใน map Blox Fruits จำหน่ายบัตร Garena และบัตร One to Call บัตร True Money และ อี เอ็กซ์ Cash ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook เติม Robux ง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอน ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map King Piece นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเป็นซานต้าน้อยผจญภัยใน King Piece นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลปีศาจนะครับผมมาแจกกับคนที่ฟาร์มใหม่นะครับผมผู้เล่นใหม่นั่นเองเนี่ยก็ตอนนี้นะครับผมเห็นมีคนฟาร์มอยู่คนหนึ่งเนี่ยฮะ นี่นี่เดี๋ยวผมไปสุ่มผลปีศาจมาแจกเขาดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แจกหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าแบบคนโหดๆค่อนข้างเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวผมจะสุ่มผลปีศาจไปแจกคนนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ยโอ้ย อืมเขียวมาปุ๊บก็เขียวเลยนี่ครับ ผลอะไรวะ ผลอะไรวะ ผลอะไรทำไมบั๊กปะเนี่ย ผลอะไรท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันว่าผลอะไรนะครับ เอาไหม ไม่รู้ผลอะไร เอาไปกินดูไหม มันติดฮากิปะ ผลชาโดเหรอ อ๋อ นี่เหรอครับ อันนี้คือผลชาโดเหรอ โอ้ นี่คือผลชาโด เอาไปผลชาโดเอาไหม ให้ เอาไหม ไม่เอาอีก โอ้โห ยิงเกิน โอเค เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนคนนู้นดีกว่านี่ครับ เอ่อ เมื่อกี้เห็นเราเห็นมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้ ใช่ปะ จุดฟาร์มอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ ตรงนู้นนะครับ จุดฟาร์มแรกอยู่ตรงนู้นนะครับ ชึบ ชึบ ยังฟาร์มอยู่ปะ ไม่มีคนฟาร์มแล้ว เอาไป <laughs> ไม่มีคนฟาร์มนะครับ อืม เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ปะ อ๋อ นี่ไง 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 คนนี้นี่ครับ อ่า เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เดี๋ยวสุ่มต่อนะครับ ชึบ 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 อืม ผลอะไรอ่ะ ผลยาง <laughs> ผลยาง เอาผลยางไหม เอาผลยางไหม เอา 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 โอเค โอเค ซานตาคลอสใจดีเนี่ยครับผม ผลโกมุ อืม เฮ้ย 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 ใครใช้ผลหิมะ ผลนู้นใช้ผลหิมะนะครับ ดูดิ เขาจะกินหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ โอ้ แท้ง โอเค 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 เดี๋ยวผมสุ่มให้เขาอีกผลดีกว่านะครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย <laughs> ทำไมมันเถื่อนจังวะ ย้ายเซิร์ฟดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟนะครับผม ไปแจกที่เซิร์ฟอื่นนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีคนฟาร์มหรือเปล่านะครับ เอ่อ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดแรกนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครฟาร์มหรือเปล่านะ เฮ้ย นู่นนู่นคนนู้นใช้ผล barrier นะครับ ใช้ผล barrier ฟาร์มเลเวลอยู่ เฮ้ย ตีกันเหรอ ทำไมเขาแกงกันบ่อยจัง อุ้ย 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 ไม่มีใครฟาร์มเลยเหรอ ไม่มีใครฟาร์มเลเวลเลยเหรอครับ ฟาร์มปะ น่าจะฟาร์มกันนะ เออ คนนี้น่าจะฟาร์มบอสนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มผลไปให้เขาแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ผลอะไร ชึบ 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 อืม เขียวด้วยนี่ครับผม ผลอะไรอ่ะ เฮ้ย ผลพระ ไป เอาผลพระไปให้เพื่อนนะครับ อยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆนะครับ ไปไหนละ นู่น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  เฮ้ย ชึบ ไม่รู้ใช้ผลอะไรอยู่ เอาไหม เอาผลไหม เอาผลของเราไหม อ้าวหาย เอ้า หายไปไหนอ่ะ โอ้ย ผลหิมะ ผลหิมะ อ้อย เถื่อนจังวะ <laughs> ทำไมเถื่อนจังวะ เอาไหม เอาผลหิมะไหม ไม่ใช่ เอาผลพระไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> เถื่อนจัง เอาไป ไม่รู้เอาไม่เอานะครับ ให้แล้วนะครับ อืม เถื่อนจังวะ วันนี้เลเวลเท่าไหร่ครับเนี่ย ฟาร์มบอสอยู่ปะ ไม่เห็นมีใครฟาร์มเลย ส่วนใหญ่จะแบบเห็นแต่คน คนโหดๆเขาตีกันนะครับ คนนี้ฟาร์มปะ นี่ <laughs> โอ้โห โอ้โห เอาไป ลมหายใจหอมสดชื่น พลังลมหายใจหอมสดชื่น <laughs> โอ้ แทนที่จะได้แจกของนะครับผม ยังเถื่อนเลย <laughs> พ่นมาพ่นกลับไปกอง สงสัยไม่ได้แจกหรอกมั้งวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าท่านผู้ชม โอ้โห ยังเถื่อน ยังเถื่อน โอเค ก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ มีคนฟาร์มไหมก่อนนี้ นู่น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  มีคนฟาร์มอยู่ มีคนฟาร์มอยู่ ใช่ปะใช่คนฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ เห็นกระโดดอยู่บนฟ้า เฮ้ย ใช้ผลเงาด้วยนะครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกาะแรกทำไมมีแต่คนโหดๆวะ เฮ้ย เราเลเวลตันนะ <laughs> เราเลเวลตันนะท่านผู้ชม คนนี้ใช้ผล ใช้ผลอะไรนะ ใช้ผลอะไรนะ ใช้ผลเงาอยู่นะครับ ใช้ผล shadow นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกดผลไปให้เขาแล้วกันเนอะ ชึบ ปึ๊บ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  อืม เขียว เฮ้ย ผลน้ำแข็ง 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 เราไม่ทำได้ เราไม่ทำได้ เราให้ผล เราให้ผล จะหนีไปไหนล่ะ เอาไหม ไปไหนละ โอ้คนมีคนนี้มีโยรุด้วยเนี่ยครับ อ่า เอาผล เอ้า วาร์ปหนีอีกแล้ว ไม่ทำอะไร แจกผลน้ำแข็งให้ เอาไหม เอาผลน้ำแข็งไหม <laughs> ไม่เอาเหรอ เอ้า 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 ทิ้งก่อน ทิ้งผลก่อนนะครับ เดี๋ยวตายนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเถื่อนอย่างวะแถวนี้ โอ้ เขาฟาร์มเลเวลอยู่เหรอ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เถื่อนว่า โอ้โห ท่านผู้ชม ยังเถื่อนนะครับ ยังเถื่อนน่ะ เกาะแรกมีแบบ มีแต่พวกแบบ <laughs> มาล่าค่าหัวเนี่ยครับ โอ้โห แล้วคนนี้ คนนี้อ่ะ อื้อหือ โอ้โห โอ้ ถอย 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 ชึบ ชึบ โอ้โห ท่านผู้ชม จังหวะนี้ <laughs> ลุงซันต้าไม่ไหวละ ลุงซันต้าไม่ไหวละ ย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับ ขอย้ายเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไม่รู้ย้ายมาเซิร์ฟที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ตามหาคนฟาร์มนะครับ เกาะนี้เงียบกริบเลยนะครับ เฮ้ย นี่นี่นี่ยังมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มผลแจกเขากันดีกว่านะครับ นี่นี่นี่คนนี้น่าจะแบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาใช้อะไรอ่ะ เอ้ย คนนี้ใช้ผลยาง เฮ้ย เดี๋ยวสุ่มผลที่ดีกว่าผลยางให้นายเอง หืม หืม อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะ อีหยัง เขาทำอีหยัง เอ้า เดี๋ยวดิ ยังไม่ได้สุ่มผลเลย อือหือ เกลือนะครับ ผลยาง ผลยาง ชึบ โยนก่อน โยนก่อนนะครับ สุ่มต่อ สุ่มต่อ เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ผล อ้าว ผลเราหายไปไหนอะ ผลเรามันหายไปไหนหมดอะ มีคนมาเก็บไปเหรอ เฮ้ย คนนั้นใช้ผลได้เนี่ยครับ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวสุ่มให้ เดี๋ยวสุ่มให้ ชึบ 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 อืม มาแล้วผลเขียว เอาผลพาไหม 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 เอาเราให้ <laughs> เราให้ เราให้ มันไม่มีคนฟาร์มเลยท่านผู้ชม จะแบบเป็นซานตาคลอสใจดีนะครับ เอาเขียวอีกแล้วนะครับ อ่ะ เรา เราให้ผลทรายไหน เอาผลทรายไหม เอาไหม กินไหม <laughs> ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะครับ ดีกว่าผลเงา ฟาร์มดีผลทรายนะครับ อ้าว หมด ตังหมด รอบสุดท้ายตังหมดแล้ว ป้าบเขาให้นะครับผม ผลอะไร ผลมนุษย์ โอ้โห ไม่มีใครจะเอาผลเราเลยอ่ะท่านผู้ชม ไม่มีใครเอาเลยเนี่ยครับ โอเค ก็ <laughs> เดี๋ยวผมนะ เดี๋ยวผมนะ ย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับ ไม่มีใครฟาร์มเลยอ่ะ แล้วแบบแต่ละคนมีแต่ผลโหดๆทั้งนั้นเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ โอเค ก็ย้ายเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ นู่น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 เฮ้ยมีคนฟาร์มเลเวลอยู่นะครับเงือเข้าทางซานตาคลอสนะอยากแจกมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราสุ่มเป็นด้วย gem แล้วกันเนอะเพราะว่าเงินเบรีเราหมดแล้วนะครับ ชึบ ชึบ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  อืมเกลือ <laughs> เกลือนะครับผมผลหมีนะครับ โยนทิ้ง ชึบ ตรงนู้นมีคนฟาร์มอยู่ อืมเกลืออีกแล้ว สุ่มต่อเลยนะครับ ชึบ อืม เกลือ <laughs> เกลือเกินเกลือสามผลติดละท่านผู้ชม ชึบ โยนไว้ใต้ต้นไม้ มา ขอผลดีๆหน่อยเอาม่วงๆเลยม่วงๆเลยอยากแจกมากเลยครับ อืมมาแล้วนะท่านผู้ชมผลม่วงนะครับเฮ้ยผลฟินิกซ์ ไป ไปไป มีใครเอาไหม มีใครเอาผลฟินิกซ์ไหม งอ งอยินดีด้วยได้ผลฟินิกซ์ไปแล้ว อย่าบ่อไปทิ้งน้ำนะครับ กินไหม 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 <laughs> ไม่กินเหรอ กินแล้วนะครับเพื่อนกินไปแล้วนะครับ อุ้ย โอ้ยโอ้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ชึบ ไม่มีใครฟาร์มเลยนะครับไม่ได้แจกใครฟาร์มโอ้ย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  พามก็ให้ เรียบร้อยสมอลเล่นะครับ โอ้โหยังเถื่อนเลย ไม่เอาและไม่แจกแล้วผลที่ map นี้นะครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนี่ครับมีแต่คนเดินเถื่อนนะครับ โอเคจบคลิปดีกว่าท่านผู้ชมโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมก็จะจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.